สวัสดีค่ะ วิดีโอสอนร้อยลูกปัดเป็นรูปต่างๆนะคะ วิดีโอนี้จะสอนทำเป็นรูปนกฮูกตัวนี้ค่ะ คอมเมนต์มาจากทางบ้านนะคะ บอกว่าอยากให้สอนทำนกฮูกให้หน่อย ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ ตัวใหญ่ตัวนี้เราใช้เม็ดขนาดแปดมิลค่ะ ถ้าเรายิ่งใช้เม็ดใหญ่ตัวก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ อย่างขวาตัวเล็กๆก็คือสี่มิลนะคะ อุปกรณ์ก็มีเป็นลูกปัดหกมิลนะคะ อันนี้แล้วก็สี่มิลค่ะ สีน้ำตาลเราใช้สองไซส์นะ สีขาวค่ะสี่มิล สีส้ม สีเหลืองก็ได้นะคะ สีชมพูหรือแดงก็ได้สองเม็ดนะคะ เอ็นเบอร์สามสิบให้เราตัดเอ็นมาหนึ่งเส้นเริ่มต้นเราก็จะร้อยลูกปัดลงไปหกเม็ดค่ะหกเม็ดแล้วเราก็สวนนะคะ สวนกันลงมาให้มันเป็นวงกลมหกนะ เริ่มต้นนะ ต่อไปใส่ทางซ้ายสี่เม็ดค่ะ น้ำตาลสอง ขาวหนึ่ง น้ำตาลหนึ่ง สวนเม็ด น้ำตาลลงมา มันก็จะกลายเป็นวงกลมห้านะคะ เส้นทางขวาเราก็ร้อยข้ามไปหนึ่งเม็ดนะคะ ขาวสอง น้ำตาลหนึ่ง สวนลงมาก็จะเป็นวงกลมห้าเม็ดเหมือนเดิมนะคะ ขวาเราก็ร้อยข้ามไปหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็ใส่เม็ดทางซ้ายสามเม็ด ขาวหนึ่ง น้ำตาลสองนะคะ วิธีทำง่ายๆเลยก็คือเราแค่ใส่จำนวนเม็ดให้ตรงตามวิดีโอนะ เมื่อสวนลงมาขวาเราก็ร้อยข้ามไปหนึ่งเม็ดนะคะ จากนั้นก็ใส่เม็ดทางซ้ายสามเม็ดค่ะ สวนลงมา สรุปง่ายๆก็คือ เราจะทำวงกลมห้าเม็ดไปรอบๆในวงกลมหกเม็ดนะคะ ขวาเราจะร้อยสอดเอ็น จากนั้นเราก็ใส่เม็ดทางซ้ายเหมือนเดิม แล้วก็สวนลงมานะคะ พอถึงตรงนี้ขวาเราก็จะร้อยข้ามไปสองเม็ดค่ะ เพราะว่าวงกลมมาบรรจบกันตรงนี้นะคะ อยู่ใน เอ็น สามเม็ดอยากได้วงกลมห้าใส่แค่สองนะคะ ถ้าใส่สามก็คือเพี้ยนจะเป็นหก เพราะฉะนั้นจะใส่แค่สองเม็ดนะตรงนี้เนี่ยค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ วงกลมหกเม็ด แล้วก็มีวงกลมห้าไปรอบๆในวงกลมหก นะคะ มันจะวนไปรอบๆแบบนี้นะ สีขาวมีแค่สี่เม็ดนะคะ ต่อไปขึ้นแถวใหม่นะ ใส่สี่เม็ดสวนลงมาค่ะ เท่ากับเป็นวงกลมห้าเม็ดนั่นเองนะคะ ขวาร้อยข้ามหนึ่งเม็ดค่ะ จุดกระพริบแปลว่าให้ร้อยข้ามไปนะ น้ำตาลสองขาวหนึ่งสวนลงมาเป็นวงกลมห้า ขวาก็ร้อยข้ามไปสองเม็ดค่ะตรงนี้ ใส่ขาวสองส้มหนึ่งสวนลงมา เท่ากับตรงนี้เราทำวงกลมหกเม็ดนะคะ ขวาร้อยข้ามสีขาวสองเม็ดค่ะ ใส่ทางซ้ายสามเม็ดสีขาว ตรงนี้คือเราเริ่มทำส่วนหัวลงมานะคะ ขวาค่ะร้อยข้ามหนึ่งซ้ายใส่สามสวนลงมาให้เป็นห้า ขวาร้อยไปสองค่ะ ทำให้ตรงตามวิดีโอทุกสเต็ปเลยนะ ขวาร้อยสองก็คือสอง ซ้ายใส่สามเม็ดก็ใส่ให้ครบนะคะ ตรงนี้ขวาร้อยสามเม็ดค่ะ ร้อยข้ามไปเลยนะ ทางขวา มันจะอยู่ใน เอ็น สี่เม็ด ใส่สองสวนลงมาให้เป็นหกนะ ขวาร้อยไปหนึ่งเม็ดค่ะ ขึ้นแถวใหม่ค่ะ ใส่สี่เม็ดนะคะ สวนลงมา เท่ากับว่าวงกลมนี้เป็นหกนะคะ ขวาให้ร้อยข้ามสองเม็ดค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลหนึ่งขาวหนึ่งน้ำตาลสวนลงมา ขวาก็ร้อยข้ามไปอีกสองเม็ดนะคะ ใส่สามสวนลงมาค่ะ ขาวสอง ชมพูหนึ่งนะ เส้นทางขวาก็ร้อยข้ามไปสองเม็ดค่ะ ซ้ายใส่ขาวสอง ชมพูหนึ่งสวนลงมานะคะ ขวาก็ร้อยไปอีกสองเม็ด เท่ากับว่าแถวนี้ทำวงกลมหกทั้งแถวเลยนะคะ เทคนิคง่ายๆก็คือทางขวาเราร้อยสอดเอ็นให้ตรงกับวิดีโอ ทางซ้ายใส่เม็ดให้ตรงกับวิดีโอแค่นั้นนะคะ ร้อยไม่ยากนะ ร้อยเพลินๆไปได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นวงกลมสุดท้าย เราจะร้อยสอดเอ็นสามเม็ดนะคะ เราทำวงกลมหก ร้อยสอดเอ็นสาม มันจะกลายเป็นสี่ เราก็ใส่สอง ก็จะเป็นหกนะคะ ขวาก็ร้อยข้ามหนึ่งเม็ดค่ะ จบไปอีกหนึ่งแถวนะ ต่อไปเราก็จะขึ้นแถวใหม่นะคะ สีขาวตรงนี้ทั้งหมดมีแปดเม็ดนะคะ เช็คดูว่าของเราตรงกับวิดีโอไหม ถ้าตรงแสดงว่ามาถูกทางแล้ว ต่อไปเราก็จะขึ้นแถวใหม่นะคะ ใส่สี่สวนลงมาก็จะเป็นวงกลมหกเม็ด ทางขวาร้อยสอดเอ็นสองค่ะ เพราะว่าเป็นคนถนัดขวานะคะ ก็เลยจะทำวนขวาตลอดเลยนะคะ ใส่สองเม็ดสวนลงมาเป็นวงกลมห้า ขวาร้อยไปสองเม็ดค่ะ ตรงนี้เราจะทำวงกลมสีขาวห้าเม็ดนั่นเองนะคะ ถัดไปก็ร้อยไปสองเม็ดอีกนะคะ ใส่สามลงมาแสดงว่าเป็นวงกลมหกเม็ด ขวาก็ร้อยสองเหมือนเดิมนะคะ ซ้ายก็ใส่สามเม็ดสวนลงมาเป็นหกค่ะ ขวาก็ร้อยเหมือนเดิมนะคะสองเม็ด เราจะทำวนไปรอบๆ แถวนี้จะมีทั้งวงกลมห้าวงกลมหก เราต้องทำให้ตรงกับวิดีโอนะ ตรงนี้ก็จะเป็นวงกลมห้าเมื่อทำเสร็จขวาเราก็ร้อยสอดเอ็น แล้วก็ใส่เม็ดลงมาอีก ก็จะเป็นวงกลมห้าอีกนะคะ ตรงนี้ร้อยข้ามไปสามเม็ดเลยค่ะ วงกลมสุดท้ายใส่สองส่วนลงมาแสดงว่าเราจบที่วงกลมหกนั่นเองนะคะ ขวาร้อยไปหนึ่งค่ะ เราจะขึ้นแถวใหม่นะ สังเกตเห็นว่าจะมีทั้งหก ทั้งห้าและก็ทั้งหกนะคะ ต่อไปขึ้นแถวใหม่ค่ะ ใส่ทางซ้ายลงมา สามเม็ด แสดงว่าตรงนี้เป็นวงกลมห้านั่นเองนะคะ ขวาร้อยสองเม็ดค่ะ มันจะอยู่ในเอ็นสามเม็ดนะ ซ้ายใส่สองค่ะ น้ำตาลขาวลงมา ใส่สองสวนลงมาเป็นวงกลมสีขาวห้าเม็ดนะคะ ขวาก็ร้อยไปอีกสองเม็ดค่ะ ทำไม่ยากนะคะ เราแค่ทำให้ตรงกับวิดีโอ แล้วก็ทำวงกลมห้าลงมาอีกทีนึงค่ะ ขวาก็ร้อยไปสองเม็ด แล้วก็ใส่สองเม็ดสวนลงมาเป็นวงกลมห้า ตรงนี้ขวาให้ร้อยสามนะ เดี๋ยวสองเดี๋ยวสาม เท่าไหร่ก็ช่าง ขอให้เราร้อยให้ตรงกับวิดีโอนะคะ อยู่ใน เอ็น สี่ ใส่ลงมา หนึ่งเม็ด จบที่วงกลมห้า ข้างบนก็จะเป็นหก นะ ใช้เส้นทางซ้ายร้อยวนไปหา เอ็น อีกเส้นนะคะ ก็คือร้อยไปทั้งหมดห้าเม็ดนั่นเอง พอ เอ็น มาเจอกันตรงนี้ เราก็จับมัดให้แน่นๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ส่วนของลำตัวออกมาแบบนี้แล้วนะคะ ลำตัวเสร็จไปแล้ว ต่อไปค่ะ เราจะร้อยย้าย เอ็น นะ เอ็น สองเส้นนี้เราจะร้อยย้าย เอ็น นะคะ หยิบ เอ็น มาหนึ่งเส้นร้อยไปหนึ่งเม็ดก่อนนะคะ สังเกตว่า เอ็น จะอยู่ในเม็ดสีน้ำตาลตรงกลางนี้นะ ใส่ข้างละสองลงมานะคะ แล้วก็หยิบหนึ่งเม็ดร้อยลงไปกับ เอ็น ทั้งสองเส้น ทำให้เหมือนวิดีโอนะ จากนั้นก็ใส่ข้างละสองอีกนะคะ แล้วก็ เอ็น หนึ่งเส้นร้อยไปก่อนค่ะ เม็ดด้านล่างสุดเลยนะ ร้อยขึ้นไป แล้วก็เอ็นอีกเส้นร้อยลงมานะคะ เราทำส่วนของหางนะตรงนี้ ต่อไปเราจะเริ่มทำจากเส้นทางขวาก่อน ร้อยสอดเอ็นไปสองเม็ด น้ำตาลขาวให้เอ็นอยู่ในเม็ดสีขาวแบบนี้ แล้วก็ใส่สีส้มลงมาสี่เม็ดค่ะ จากนั้นก็ร้อยไปที่เม็ดสีขาว อยู่ใกล้กันเลยนะคะ ต่อไปก็ใส่สี่เม็ดสีส้ม แล้วก็ร้อยลงมาอีกสองนะคะ ขาวหนึ่งน้ำตาลหนึ่ง และร้อยไปอีกหนึ่งค่ะ มันจะอยู่ด้านในเลยนะคะ แบบนี้เช็คดูก่อนนะ เอ็นจะต้องอยู่ในเม็ดนี้นะ ต่อไปทำทางขวาก่อน ใส่ห้าเม็ดลงมาค่ะ เม็ดใหญ่นี่คือหกมิลนะคะ แล้วก็ร้อยไปที่จุดกระพริบเลย น้ำตาลสองขาวหนึ่งนั่นเอง ก็คือเรากำลังทำส่วนของปีกมันนะคะ ทีนี้เราก็ไปทำฝั่งซ้ายอีก ทำเหมือนกันเลยค่ะ ใส่ลงมาห้าเม็ด ร้อยไปสามเม็ด ร้อยให้ถูกตำแหน่งนะคะ ถ้าร้อยผิดเม็ดก็เพี้ยนเลยนะคะ จะดูไม่สวยนะ เอ็นทั้งสองเส้นก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ อยู่ตรงเม็ดสีขาว ขวาก่อนค่ะ ใส่สีดำลงมาหนึ่งเม็ดค่ะ สีดำคือเม็ดขนาดหกมิล ร้อยไปที่สีส้ม แล้วก็ร้อยย้อนมาที่สีดำ จากนั้นก็ร้อยสีขาว และก็ร้อยน้ำตาลอีกสอง ไม่งงนะคะ ก็คือร้อยน้ำขาว แล้วก็น้ำตาลสอง ร้อยเอ็นขึ้นมาด้านบนนั่นเอง แล้วก็ใส่สามเม็ด และร้อยไปอีกสองเม็ดด้านล่าง ตรงนี้คือทำส่วนของหูนะคะ ฝั่งซ้ายทำเหมือนกัน ใส่ดำลงมาแล้วก็ร้อยไปที่สีส้มค่ะ จากนั้นก็ร้อยดำขาวลงไปอีกนะคะ คือร้อยสอดเอ็นนะ แล้วก็ไปอีกค่ะ สองเม็ดร้อยย้ายเอ็นขึ้นไปด้านบน เราจะทำส่วนของหูอีกข้างนะคะ ใส่สามลงมา ร้อยไปที่เม็ดที่จุดกระพริบนะคะ ทำหูสองข้างให้ตำแหน่งเหมือนกันนะคะ แบบนี้ เอ็นอีกเส้นร้อยไปหาอีกเส้น ก็คือเราจะร้อยให้เอ็นมาเจอกัน แล้วเราก็จับมัดให้แน่นๆเลยนะคะ เอ็นก็จะมาเจอกันตรงนี้ มัดเลยค่ะ ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เราไม่ใส่เม็ดแล้วนะ ตรงนี้ ต่อไปถ้าเราจะใส่พวงกุญแจ เดี๋ยวจะสอนทำใส่ห่วงนะคะ ร้อยย้ายเอ็นไปสองเม็ด แล้วก็ใช้เส้นฝั่งซ้ายนะ ใส่ลูกปัดลงมาค่ะ ลูกปัดเล็กสองมิลสิบเม็ดนะคะ เราจะร้อยย้อนลงมาเม็ดที่เจ็ดนะคะ ร้อยขึ้นแบบนี้ผิดนะ ไม่ถูก ที่ถูกคือให้ร้อยลงมา ร้อยเข้าหาลำตัวเรานะคะ ก็ดึงลงมาให้ชิดๆด้านล่างเลย ก็จะออกมาเป็นห่วงแบบนี้นะคะ ต่อไปใส่ลงมาสามเม็ดค่ะ ใส่สามเม็ดแล้วเราก็ร้อยลงไปข้างล่างหนึ่งเม็ดนะคะ พอร้อยมาแบบนี้เอ็นก็จะมาเจอกันพอดี เราก็จับมัดอีกทีหนึ่งค่ะ มัดเพราะว่ากันไม่ให้ลูกปัดเม็ดสีทองมันหลุดนะ มัดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะคะ ร้อยเก็บเอ็นเหมือนเดิม ร้อยซิกแซกไปมาทางไหนก็ได้ค่ะ ร้อยเก็บเอ็นทั้งสองเส้นแล้วก็ตัดทิ้งไปนะคะ มันก็จะเป็นห่วงแบบนี้ เราก็ใส่ลงไปนะคะ ได้แล้ว ทำไม่ยากนะ เป็นรูปนกฮูกตัวน่ารัก อันนี้เป็นตัวใหญ่เพราะว่าเราใช้เม็ดแปดมิลนะคะ ตัวเล็กก็คือสี่มิล ตรงแขนข้างๆนั้นเป็นหกมิลค่ะ อยากได้ตัวใหญ่ตั้งโต๊ะเราก็ร้อยเม็ดใหญ่นะคะ วิดีโอจบแล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ